ท่านผู้ชมครับตีสี่ครึ่งที่ผ่านมานี่เองฮะไม่กี่ชั่วโมงครับตำรวจสนบางมดฮะรับแจ้งว่ามีเหตุคนถูกแทงเสียชีวิตและบาดเจ็บหลายรายฮะในบ้านเลขที่
อืม
เก้าทับห้าหนึ่ง ถึง ห้าสิบสอง ครับแขวงบางมดเขตจอมทองฮะไปตรวจสอบครับเป็นอาคารพาณิชย์สองคูหาแต่ทุบรวมกันสี่ชั้นนะฮะไปตรวจสอบชั้นสามครับเนี่ยฮะไล่ไปทีละเรื่องนะผมพยายามอ่านโอ้โหมันเยอะมากฮะ
ครับ อืม ครับ
ชั้นสามครับพบศพนางบรรจงธนูธรอายุ สี่สิบเก้า ปีครับสภาพถูกแทงที่ด้วยของมีคมเข้าที่คอฮะลำคอฮะเลือดนองพื้นนะตำรวจก็โอ้โหศพแรก
อืม โอ้โห ครับ
พอเดินขึ้นไปดูชั้นสี่ก็เลือดเต็มแล้วชั้นสองก็คือเลือดนี่เกลื่อนบ้านเลย
โอ้โห
นะฮะ ปรากฏว่าครับนี่ฮะ ไปพบผู้บาดเจ็บอีกสี่รายครับนี่ฮะอาสาสมัครนำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้าครับคนแรกคือนายธนินธนูธรอายุห้าสิบสามปีอันนี้เป็นสามีของผู้ตายฮะ
อืม ครับ
แล้วก็พบคนถูกแทงอีกสองคนนะ
อ่า
เป็นลูกของเขาเนี่ย
อ่า
อ่าก็คือ นายปฐมภพธนูธรอายุยี่สิบสองปีบุตรชายครับนี่ฮะ
ครับ
อันนี้ก็ถูกส่งโรงพยาบาลหมดฮะและอีกคนหนึ่งครับนางสาวปุณพรธนูธรอันนี้อายุสิบเก้าปีบุตรสาวคนเล็กฮะคนนี้เป็นนักศึกษาปีสองวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับอันนี้ถูกแทงที่ราวนมซ้าย
ครับ
ทนพิษบาดแผลไม่ไหวฮะเสียชีวิตตามคุณแม่ไปฮะ
อือหือ
นี่ฮะส่วนคนก่อเหตุนะคนก่อเหตุนี่ก็ถูกได้รับบาดเจ็บด้วยชื่อว่านายพลึตนันนายพลึตนันหรือไอโฟนฮะนามสกุลสุขสำราญอายุยี่สิบเอ็ดปีครับถูกได้รับบาดเจ็บจากการถูกเก้าอี้ตีแล้วก็ถูกคนในบ้านเนี่ยช่วยกันลุมทำร้ายฮะเรื่องของเรื่องฮะนี่ฮะนางสาวธิราพรหาสอนเป็นน้องสาวของผู้ตายนะ
อ่า
ครับ
คุณแม่เนี่ยเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุฮะก็หลายปีมาแล้วพลึตนันเนี่ยเป็นแฟนของหลานสาวตัวเอง ก็เป็นแฟนของของลูกสาวในบ้าน
อืม
อ่า
นะฮะบ้านนี้เขาอยู่กันครอบครัวใหญ่
อืม
ครับ
อยู่กันเกือบสิบคนนะ
ครับ ครับ
กระจายกันอยู่ตามห้องนู้นห้องนี้ คนก่อเหตุไอ้พลึตนันเนี่ย
ครับ
นะฮะเป็นแฟนของลูกสาวของบ้านนี้
อืม
แล้วก็ คบกันมานาน
ครับ
คบกันมานานเข้านอกออกในรู้จักกันดีฮะแต่ว่าเขาบอกว่าให้หลังสักสองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยพลึตนันไม่ค่อยมาที่บ้านแล้ว
ครับ อ่า หายหน้าไป
ก็ตัวเองก็เข้าใจว่าน่าจะเลิกกันนะตามภาษาวัยรุ่นนะนะอายุยี่สิบ
อ่า ครับ
สิบเก้าปี
ครับ
เลิกกันนะแล้วก็ไม่ได้สนใจ
อืม
วันเกิดเหตุที่ผ่านมาเนี่ยนายพลึตนันนะฮะเข้ามาที่บ้านนะฮะกลางดึกแล้วก็ปีนขึ้นมาถึงห้องนอนชั้นสามซึ่งเป็นห้องของหลานสาวนั่นแหละเพราะมันรู้ไงว่าแฟนเนี่ยนอนอยู่ชั้นสาม
อืม
ครับ
ก็ปีนมาหานี่เลยเข้าใจว่าจะมาง้อขอคืนดี
อืม
แต่ปรากฏว่า น้องหลานสาวตัวเองเนี่ยไม่เล่นด้วยไงไม่เอาแล้วนะก็เลยร้องโวยวายให้คนช่วย
อืม
ไอ้นี่เอามีดพกที่เตรียมมาฮะแทงคอน้องเลยฮะ
อือหือ อืมแทงอก
อืม
แทงอกใช่ไหม
แทงราวนมช่วงช่วงหน้าอกครับ
อ๋อราวนมราวนมใช่ฮะราวนมราวนมนี่โอ้โห ขออภัยฮะรอดยากเพราะมันตัดเส้นเลือดใหญ่
อือหือ
ที่จะเข้าสู่หัวใจฮะ แล้วก็ร้องโวยวายคนในบ้านก็เลยวิ่งลงมาช่วยไงพ่อแม่พี่ชายลงมา
ครับ ใช่
ก็เลยเกิดการปลุกปั้มกันคือคือต่อสู้กันอะต่อสู้กันอะไอ้นี่ก็ได้จังหวะแทงคอแม่เขาเลย
อ่า ต่อสู้กันชุลมุนเลย อ่า
แล้วก็แทงพ่อด้วยแทงพี่ชายเขาด้วย
โอ้โห
โอ้โห นี่ฮะเกิดคดีอาชญากรรมที่รุนแรงมาก
สะเทือนขวัญมาก
สรุปแล้วบ้านนี้เนี่ยต้องขออภัยฮะ
ครับ
คุณแม่เสียชีวิตลูกสาวเสียชีวิต
ครับ
ส่วนคุณพ่อแล้วก็ลูกชายบาดเจ็บฮะ
ครับ
ส่วนไอ้นี่หนีไปฮะเจ้าที่ตำรวจไปพบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่
อืม ครับ
เขียวคาดดำฮะทะเบียนกไก่รอเรือลอลิงหกเก้ากรุงเทพมหานครจอดอยู่ห่างจากบ้านเนี่ยประมาณร้อยเมตรได้นะแล้วมีหมวกกันน็อกวางทิ้งไว้มีกระเป๋าถูกเปิดซิปออกคาดว่ามันขี่คันนี้แหละมาแล้วก็เดินมาก่อเหตุเสร็จแล้วมันก็คงจะไม่ขี่ไปด้วยอ่ะเพราะว่าขี่ไปโดนตำรวจจับได้
ครับ อืม มาจอด ครับ
อืม
ก็เลยคงจะเดินเท้าวิ่งเข้าป่าอะไรเข้าไปแล้วนี่ฮะ
ครับ
โอ้โหนี่คดีฆาตกรรมช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเลย
มีรูปไหมเนี่ย มีรูปหน้าตรงเขาไหมเนี่ย
เออเดี๋ยวต้องมีเดี๋ยวต้องมีฮะเดี๋ยวไม่ไม่
อืม เนี่ย
มันต้องมีมันเป็นเบาะแสสำคัญครับ
แน่ไม่ไม่ไม่นานแล้วเดี๋ยวโดนจับแน่นอน ใช่ครับ